อัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดวันนี้ ราคาข้าวโพดท้องถิ่น ราคาข้าวโพดเมล็ด ราคาข้าวโพดโรงงาน ราคาบาทต่อกิโลกรัม เรามาติดตามข่าวสารอัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กันบ้างนะครับ หลังจากที่ได้มีการรวบรวมข้อมูลนะครับ ในส่วนของราคาข้าวโพดท้องถิ่นนะครับ และราคาข้าวโพดโรงงาน ในแต่ละพื้นที่นะครับ ราคาจะเท่าไหร่กันบ้าง ไปรับชมตามตารางนี้ได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของราคาซื้อขายข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดนะครับ ชนิดราคาข้าวโพดท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมณปัจจุบันนี้นะครับ จะอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบสตางค์จนถึง เก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์สำหรับส่วนต่างนะครับ มีบวกเพิ่มอีก สามสิบห้า สตางค์นั่นเองครับ สำหรับข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมนะครับ จะอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทสี่สิบห้าสตางค์จนถึง สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์สำหรับส่วนต่างนะครับ มีบวกเพิ่มอีก ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองครับ สำหรับชนิดราคาข้าวโพดโรงงานนะครับ ซี พี บางนานะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบสองบาทสามสิบห้าสตางค์ส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ซี พี ศรีราชานะครับ ราคาบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบสองบาทสี่สิบสตางค์สำหรับส่วนต่างนะครับ มีบวกเพิ่ม สามสิบ สตางค์นั่นเองครับ ซี พี ราชบุรีนะครับ ราคาซื้อขายต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบสองบาทสามสิบ สตางค์สำหรับส่วนต่างนะครับ มีบวกเพิ่มอีก สิบห้า สตางค์นั่นเองครับ ซี พี ท่าเรือนะครับ ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ สิบสองบาทยี่สิบ สตางค์สำหรับส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก ยี่สิบ สตางค์นั่นเองครับในส่วนของ ซี พี โคราชนะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบสองบาทสามสิบ สตางค์สำหรับส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก ยี่สิบ สตางค์นั่นเองครับ ในส่วนของกรุงไทยอาหารพระประแดงนะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบสองบาทสามสิบห้า สตางค์สำหรับส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก ยี่สิบห้า สตางค์ กรุงไทยอาหารบ้านบึงนะครับ ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ สิบสองบาทหกสิบ สตางค์ส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก สี่สิบห้า สตางค์นั่นเองครับ สำหรับเบทาโกนะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบสองบาทยี่สิบ สตางค์ ในส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก ห้า สตางค์นั่นเองครับ สำหรับเซทาโกนะครับ ราคาซื้อขายจะอยู่ที่ สิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์ ในส่วนต่างนะครับ มีบวกเพิ่มอีก สิบ สตางค์นั่นเองครับ สำหรับแหลมทองสหการนะครับ ราคาซื้อขายบาทต่อกิโลกรัมจะอยู่ที่ สิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์ส่วนต่างนะครับ บวกเพิ่มอีก ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองครับ สำหรับราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับจะมีปรับเพิ่มหรือปรับลดลงเนี่ยทุกๆสัปดาห์นะครับทางเราจะมีการอัปเดตข้อมูลให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวสวนข้าวโพดอย่างสม่ำเสมอนะครับ ในส่วนของข้อมูลนี้นะครับต้องขอบคุณข้อมูลจากทางสมาคมพ่อค้าพันธุ์ข้าวโพดด้วยนะครับที่ได้นำข้อมูลตรงนี้นะครับมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดได้รับทราบโดยทั่วกันนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ